ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสนะครับสำหรับฮั่งไอ้ขอประทานโทษครับ <laughs> ประจำวันศุกร์ครับ อาจจะได้ยินเสียงรถสตาร์ทอยู่นะครับพอดีผมอัดคลิปในรถยนต์ครับพอดีผมออกมาทำธุระข้างนอกนะครับฮั่งเส็งบ่ายผมทันตัวเปิดที่ สี่สี่แปดเจ็ดสี่ นะครับ เมื่อเช้าเด้งบนล่างตรงๆไปเรียบร้อยแล้วเสียดายเหมือนกันที่แต้มเดียวแตกตรงเนาะก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับ บ่ายจากตัวเปิด สี่สี่แปดเจ็ดสี่ สองเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ สองแปดแปดไอ้สองแปดแปดสองนี่กวนใจอย่างนี้พูดถึงเนี่ย ก็ชอบสองมากกว่าแปดนิดนึงครับเนาะชอบสองมากกว่าแปดนิดนึงครับเมื่อเช้าปิดหนึ่งหกบ่ายปิดสามแปดไหมเอาไปก่อนหนึ่งชุดครับ สามแปด เด่นตัวเปิดบ่ายสามแปดแปดสี่ เนาะอันนี้ติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บ่ายสำหรับผมเล็งไว้ผมเล็งไว้สองนะขาลุดเขาวิ่งจะสองนะครับขาลุดเขาวิ่งจะสอง เมื่อวานเบิ้ลใช่ไหมจัดเลยสองสองศูนย์ศูนย์ แปดสองสี่ศูนย์ เนาะแปดสองสี่ศูนย์ สี่มากับสองสองมากับสี่ไหม ขออภัยครับ สี่สอง เนาะหกห่างครึ่งนะครับ ร้อย สองสี่แปดแปดสี่สองร้อยมัดแปดครับ ขออภัยครับ สามตัวสามสามแปดสามแปดแปด แปดแปดสี่แปดสี่สี่ แปดสองสองแปดสองสองแปดสองสองแปดแปดสอง แปดสี่สองแปดแปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่ศูนย์ครับ ฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้ครับ เจอที่หุ้นดึกครับสวัสดีครับ